สวัสดีครับ พบกับเพจรับเขียน EA ราคา ห้าร้อยถึงแปดร้อย บาทนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเรื่องของการทำนะครับ คือการสั่งเขียน Indicator นะครับ ที่เป็น Indicator ที่โหลดมาจากในเน็ตนะครับ ซึ่ง Indicator เนี่ยมันเป็น Indicator ผมขอเรียกว่า Indicator นอกนะครับ ที่นอกเหนือจากที่ในโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ มีนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีลูกค้านะครับหลายคนเข้ามาสั่งเขียน แต่ก็มักจะมีปัญหาเวลาผมเขียนให้ออกไปนะครับ ก็คือ EA ไม่ทำงานนะครับ ผมต้องนำเรียนแบบนี้ว่า การนำ Indicator นอกมาเขียนนะครับ มันจะมีจุด point ของมันอยู่ว่าทำไม EA ตัวนั้นมันถึงไม่ทำงานนะครับผม อ่า แล้วก็อยากให้เป็นความรู้ให้กับหลายคนนะครับ ที่อาจจะเคยทำมาก่อนหน้านี้ หรือว่าสั่งทำกับใคร แล้วมีการย้ายเครื่อง หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไฟล์อะไรต่างๆ แล้วทำให้ EA ที่เป็น Indicator นอกเนี่ยไม่ทำงานนะครับผม วันนี้นะครับผมจะนำ Indicator ตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า ที ซี ซี ไอ นะครับ ที ซี ซี ไอ ผมจะมีอยู่สองตัวนะครับ ก็คือจะมี ที ซี ซี ไอ เฉยๆ แล้ว ที ซี ซี ไอ Bid Alert นะครับในหน้านี้นะครับผมจะใช้ ที ซี ซี ไอ ตัวนี้นะครับ ซึ่งโหลดมาจากข้างนอกนะครับ ซึ่ง ที ซี ซี ไอ เนี่ยเขาก็จะประกอบก็ด้วยค่าของเขาใช่ไหมครับ ตามนี้นะครับ สีตามนี้นะครับผมกดโอเคอ่ะมาแล้วนะครับ ซึ่ง ที ซี ซี ไอ ตัวนี้ก็มาแล้วนะครับ เมื่อเป็นสีแดงใช่ไหมมันเป็นสัญญาณลง เมื่อเป็นสีเขียวเป็นสัญญาณขึ้น สีแดงเป็นสัญญาณลง เขียวเป็นสัญญาณขึ้นใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมว่า ที ซี ซี ไอ เนี่ยมันมีค่าที่เป็นค่า false นะครับ ตรงนี้นะครับที่มันมีอะไรที่คลุมเครืออยู่นะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับจะเห็นว่ามันจะมีสีดำนะครับที่เป็น ที่เป็นตัวลงของมันอยู่นะครับ แต่มันก็จะมีสีแดง เดี๋ยวผมต้องทำให้มันเป็นอะไรที่กว่านะครับเนี่ยครับ มันมีการซ้อนกันแล้วก็ซ่อนกันอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้มันมันเวลานำมาเขียนอ่ะ มันอาจจะไม่ได้เห็นเหมือนกับตาที่เราตาเราเห็นนะครับ ผมอาจจะพูดนอกเรื่องออกไปนะครับ แต่ก็คร่าวๆนะครับ เอาเป็นว่าผมจะยกตัวอย่าง อันนี้ผมขอปรับ reset ให้เป็นเหมือนเดิมก่อนอ่ะเอาเป็นว่าไอ้ ที ซี ซี ไอ ตัวเนี้ยก็คือแดงขาย sell ซื้ออ่าแดงขายเขียวซื้อ แดงขายเขียวซื้อนะครับ ก็จะเป็นการสลับเปลี่ยนสีแบบนี้นะครับ ซึ่ง ที ซี ซี ไอ เนี่ย มันก็จะมี เมื่อเราดูค่าของ Data นะครับ เวลาเราจะสั่งเขียนนะครับ ก็คือให้เรากดไปที่ตรงนี้นะครับ Data Window นะครับ แล้วให้มาดูว่าไอ้ที่มันประกอบกัน หนึ่ง สอง สาม เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อย่างไอ้ตัวนี้นะครับ ที ซี ซี ไอ นะครับ เวลาเป็นขาขึ้นเนี่ย มันจะมีจังหวะนะครับ เป็นเวลาเป็นขาขึ้น มันจะมี ที ซี ซี T ที ซี ซี ไอ อ่า ผมออกไปเขียนไม่ค่าได้นะฮะ อืม เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ เวลามันเป็นสีเขียวเนี่ย เวลาขาขึ้นของมันนะครับ มันจะมี ที ซี ซี ไอ ขึ้น up กับอันนี้โชว์ใช่ไหมครับ แล้วส่วนเป็นสีแดงเนี่ย มันจะมี down โชว์นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราก็จะเขียนว่าถ้า down มันไม่เท่ากับศูนย์เนี่ย ดี เอ็น เนี่ยก็คือให้ sell buy นะครับ เขียวเนี่ย ตัวเนี้ยมันไอตัว up เนี่ยนะครับ มันไม่เท่ากับศูนย์ก็คือ buy อันนี้เป็นหลักการที่ผมใช้ดึงค่า indicator มาเขียนนะครับ เอาละ อันนี้เป็นการหลักการคร่าวๆนะครับ เวลาที่เราจะนำ indicator พวกนี้มาเขียนเนี่ย ให้ดูว่าไอ้ค่าเนี่ยมันสามารถไอตัวส่วนของ data window เนี่ย มันสามารถที่จะดึงค่ามาได้หรือเปล่านะครับ การดึงค่าได้ไม่ได้เนี่ยให้ให้มาดูตรงช่องนี้นะครับ ผมจะดูจากช่องนี้เป็นหลักนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครจะให้เขียนอะไรก็คือให้ถ่ายแคปจอช่องนี้มาด้วยนะครับ ให้ผมนะครับผมเอาละมาถึงตอนที่จะทำการ backtest นะครับ ซึ่งการ backtest เนี่ยผมก็ได้นำตัว ที ซี ซี ไอ เข้ามาแล้วนะครับ ก็เลือก use date ช่วงนี้นะครับ ช่วงสั้นๆนะครับ แล้วก็ใช้ Visual Mode นะครับ ใช้ทองคำ สิบห้า นาทีนะครับ อ่ะ มาดู จะเห็นว่าผมจะมีช่องช่องหนึ่งนะครับ ที่เขียนว่า Indicator Name นะครับ กับ Lot นะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะ ตรงนี้นะครับ ผมให้ดูตรงนี้นะ ที ซี ซี ไอ นะครับ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ Name Indicator ที ซี ซี ไอ นะครับ จะต้องตรงกันกับในเครื่องเรานะครับ ผมต้องตรงกันเลย ถ้าไม่ตรงกันมันจะไม่ทำงานนะครับ ถ้าไม่ตรงมันจะไม่ทำงานนะครับผม เอาละ คราวนี้ก็กด start เห็นไหมครับ เขียวซื้อแดงขาย เขียวซื้อ นะครับ แดงขาย เขียวซื้อนะครับ แดงขาย short ลงมานะครับ เขียวซื้อใหม่ แดง short ลงมา ตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะมีภาวะของการขาดทุนของมันอยู่แหละ อันนี้ผมให้ดูคร่าวๆนะครับ ถึงการทำงานของ ไอ้ตัว ที ซี ซี ไอ นะครับ ตามเขียวแดงนะครับของเส้นของ ที ซี ซี ไอ นะครับ เอาละถ้าหากว่าไอ้คนที่มันไม่ทำงานนะครับ ก็คือสมมุติว่า ชื่อ Indicator เนี่ย มันเป็นการเว้นวรรคอย่างเช่น ที ซี ซี ไอ อย่างเงี้ย ผมจะใช้ with alert อย่างเงี้ย I T hat เนี่ย คือตั้งชื่อนะครับ ต้องตั้งให้ตรงกันนะครับ เนี่ย ผมจะใช้ ที ซี ซี ไอ with alert ผมก็พิมพ์ว่า ที ที ซี ไอ with alert นะครับ แล้วกดตกลงแล้วก็ start ดูนะครับว่าจะทำงานไหม ถ้าหากว่าชื่อถูกต้องมันจะทำงานนะครับ ถ้าชื่อไม่ถูกต้องมันจะไม่ทำงาน อ่า แสดงว่าชื่อถูกต้องนะครับ มันถึงทำงาน นะครับ แต่บางคนนะครับ โหลด Indicator มา มันไม่ได้เป็นเว้นวรรคอย่างนี้นะครับ มันดันมาเป็น ขีดแบบนี้ ขีดแบบนี้ คั่นกลางนะครับ ให้ดูดีๆนะครับ มันจะมีทั้งขีดแบบนี้ แล้วก็ทั้งเว้นวรรคเฉยๆให้ดูดีๆ ถ้ามันมีอะไรผิดแม้แต่ขีดอย่างเงี้ยนะครับ มันจะหา Indicator ไม่เจอนะครับ คือมันจะไม่ทำงาน เมื่อกี้เปิดเลยเห็นไหมครับ อันนี้ไม่มี พอกด stop ปุ๊บ มันจะไม่โชว์อะไรขึ้นมาเลย เพราะว่ามันหา Indicator ไม่เจอ เพราะฉะนั้นแล้วการ การใช้ EA ที่มาจาก Indicator นอกนะครับ ชื่อของ Indicator อย่าง Name Indicator เนี่ยสำคัญนะครับ ซึ่งเวลาผมเขียนกับผมเนี่ย ผมจะ เว้นตรงนี้ไว้ให้อยู่แล้วนะครับ เพื่อในอนาคตเนี่ยเราไปเปลี่ยนชื่อ Indicator เราก็ต้องมาเปลี่ยนในนี้ด้วย มันจะทำงานสัมพันธ์กันนะครับ อันนี้ผมก็นำมาเรียนไว้นะครับ ให้ทราบว่า ทำไม EA เราไม่ทำงานนะครับ แต่ก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ที่มันไม่ทำงานคือ เข้ามาที่ไฟล์นะครับอ่า สมมุติเราได้มาใช่ไหมครับ ผมส่ง ผมส่ง ผมส่งผมส่งไฟล์ EA มาให้ใช่ครับ เราก็ Copy แล้วล่ะ แล้วก็เข้ามาที่ไฟล์ Open Data Folder นะครับ แล้วเราก็เข้าไปที่ เอ็ม คิว แอล สี่ นะครับ การลง Indicator นะครับ แล้วเข้าไปที่ Indicator แล้วเราเข้าไปใน Example นะครับ แล้วเราไปสร้าง สร้างโฟลเดอร์ใหม่อย่างเงี้ย สมมติสร้างอะไรมาไม่รู้ละ แล้วก็เอา Indicator ไปวางอย่างเงี้ย ไปวางข้างนอก วางตรงอย่างเงี้ย หรือว่าวางใต้ Simple Panel อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะไม่ทำงานนะครับ มันต้องวางไว้ข้างนอกนะครับ เนี่ย เวลา Copy มาแล้วเข้าไปใน Indicator เราต้องวางตรงนี้เลยนะครับ ต้องวางเข้าไปตรงนี้เลย ถ้าไม่วางตรงนี้ไม่ทำงานอีกเหมือนกัน EA ไม่สามารถดึงค่าออกมาได้นะครับ โอเค ก็นำเรียนให้ทราบเท่านี้ครับสำหรับการใช้ Indicator นอกมานำมาเขียน EA นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ